สวัสดีชาวราศีพิจิกทุกท่านนะครับผมก็ขอทำนายดวงชะตาความรักของชาวราศีพิจิกตั้งแต่วันที่ 15 ถึง 30 มิถุนายนนะครับว่าความรักของชาวราศีพิจิกจะเป็นเช่นไรนะครับผมและนี่ก็เป็นการทำนายดวงความรักทั่วๆไปนะครับไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่งซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงสำหรับคุณก็ได้นะครับ และสำหรับใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวกับผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับรายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วเช่นกันนะครับผม ก็เริ่มมาดูความรักของชาวราศีพิจิกเดือนมิถุนายน EP หลังกันดีกว่านะครับว่าจะเป็นเช่นไรกันบ้างมาเริ่มที่ไพ่ใบแรกกันก่อนเลยนะครับเป็นไพ่ขึ้นมาว่า Five of Pentacles นะครับหรือว่าไพ่5เหรียญเห็นภาพของคนคนหนึ่งที่เหมือนกับพยายามหาบ้านของเขากลับคืนมาเห็นไหมครับเหมือนกับใครสักคนเนี่ยเคยรู้สึกเหมือนกับกำลังเหน็ดเหนื่อยกับความรักที่อาจจะมีครอบครัวกับเขาแล้วหรือถึงขั้นสร้างครอบครัวสร้างสิ่งดีๆต่างๆไว้มากมายไหมเหมือนกับไพ่5เหรียญใบนี้บ่งบอกความรู้สึกของชาวราศีพิจิกหลายท่านเลยว่าคุณคอย support เขาตลอดอะคุณคอยเติมเต็มหรือเหมือนกับคุณคอยดูแลห่วงใยเขามาตลอดแต่กับตอนนี้กลับถามว่าทำไมเดินจากไปทำไมเหมือนกับเขาหายไปไหนอยากตามรักคืนสู่หัวใจอะฉันไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงความรู้สึกของชาวราศีพิจิกเหมือนกับคุณกำลังตามรักคืนสู่หัวใจอยู่แต่ไม่รู้ต้องทำยังไงเพราะเหมือนกับ5เหรียญตามจนเหนื่อยแล้วตามจนย่อท้อแล้วก็เลยทำนายว่าตอนนี้คุณอาจรู้สึกเหมือนกับเหน็ดเหนื่อยกำลังเหมือนกับตามหาหัวใจตามหาแสงสว่างตามหาโอกาสที่จะกลับมาคืนดีกันกลับมารักกันเพราะที่ผ่านมาเนี่ยคุณอาจจะสร้างครอบครัวสร้างบ้านกับเขาหรือว่ามีลูกกับเขาหรือว่าคอยเติมเต็มกันมาตลอดนะมันเหมือนกับความรักที่คุณรักเขามากอะแหละแต่เขาอาจจะไม่ได้รักคุณมากพอเท่ากับที่คุณรักเขาฉะนั้นหลายๆคนคงรู้สึกเหมือนกับการที่เคยดูแลห่วงใยกันแต่คนที่เคยห่วงใยคนรักเราเนี่ยไปไหนแล้วคนที่บอกว่าไม่ไปไหนไปไหนแล้วคนที่รักกันไปไหนแล้วคนที่เคยดูแลห่วงใยมีสิ่งดีร่วมกันมานั่นเองใครหลายคนคงรู้สึกเหมือนกับกำลังตามรักคืนมาหาหรือว่าอยากให้รักตามอยากให้รักคืนสู่หัวใจนั่นเองนะครับอยากตามรักคืนสู่หัวใจก็มีนะ ไพ่ใบต่อมานะครับมีไพ่ขึ้นมาว่า Seven of Pentacles นะครับหรือไพ่7เหรียญเข้ามาใครหลายคนรู้สึกเหน็ดเหนื่อยกับไพ่5เหรียญกับการตามรักคืนสู่หัวใจการพยายามใครสักคนหนึ่งกลับคืนมาแต่5เหรียญหมายความว่าสุดท้ายพอเราตามมากๆแล้วเนี่ยเริ่มเหน็ดเหนื่อยอย่างที่ทำนายให้ครับใครหลายคนเคยทำแบบนี้แล้วนะหรือตอนนี้ก็อาจจะทำแบบนี้อยู่จนรู้สึกเหน็ดเหนื่อยเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณรู้สึกเหน็ดเหนื่อยมากๆไพ่7เหรียญบอกว่าเหมือนกับคุณก็ทำอะไรไม่ได้อยู่ดีนอกจากการทำสิ่งดีที่สุดกับคนที่คุณรักแล้วฉะนั้น5เหรียญกับ7เหรียญหรือ Seven of Pentacles ในตอนนี้เห็นภาพของผู้หญิงคนหนึ่งเห็นไหมครับเขากำลังเก็บผลนะเก็บผลเก็บต้นไม้เก็บสิ่งดีๆให้กับคนที่เขารักก็เลยทำนายแบบนี้ว่าเหมือนกับคุณเองอาจจะเหมือนกับคนที่ห้ามอะไรไม่ได้หรอกนะทำได้เพียงแค่ทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดทำได้แค่เพียงกับเหมือนกับยอมรับความจริงกับสิ่งที่มันผ่านมาเพราะที่ผ่านมาเราใช้หัวใจที่ผ่านมาเราดูแลเขาเต็มที่แล้วที่ผ่านมาเนี่ยเราทำด้วยหัวใจจริงๆทำด้วยความรักจริงๆก็เลยเหมือนกับยอมปล่อยใครสักคนหนึ่งไปเพราะขาก็ขาของเขาทางเดินก็ทางเดินของเขาอะตามรักคืนสู่หัวใจอยากให้รักคืนมาหาแต่ทำอะไรไม่ได้อยู่แล้วนั่นเองเลือกอะไรไม่ได้อยู่แล้วก็เลยมีไพ่ใบนี้บอกว่าเหมือนกับคุณเองเนี่ยตอนนี้ในมิถุนายนเนี่ยอาจจะเป็นเดือนที่คุณทำเต็มที่ ในช่วงนี้คุณอาจจะพยายามรักษาใครสักคนหนึ่งหรือเหมือนกับอาจจะทำต่อไปนะแต่เหมือนกับคุณเชื่อมาตลอดว่าถ้าเกิดคุณทำไปจนเหมือนกับคนที่ไม่ได้หมดรักนะแต่หมดแรงแล้วที่ทนมานานแต่หมดแรงแล้วที่เจ็บปวดเสียใจหรือเหน็ดเหนื่อยกับความรู้สึกตรงนี้มากๆเนี่ยคุณจะเริ่มเจ็ดเหรียญนะจะเริ่มทำจนเหมือนกับไม่รู้ต้องทำอะไรจนกลายเป็นเหมือนกับเริ่มกลับมารักตัวเองเริ่มกลับมาให้ตัวเองบ้างแล้ว ผมเลยทำนายว่าทั้งหมดทั้งมวลไพ่ชุดนี้หมายความว่าถ้าเกิดใครเลิกราคนรักไปเกิน5เดือนหรือ7เดือนเนี่ยคุณอาจจะเหมือนคนคนนึงที่ตอนนี้เริ่มกลับมาโฟกัสสิ่งดีในตัวเราแล้วเริ่มกลับมาเห็นสิ่งดีของตัวเรามากขึ้นผมเลยทำนายว่าคุณอาจจะมีเกณฑ์ถ้าเคยโสดอยู่หรือคนเลิกราคนรักไปเกิน5-7เดือนเนี่ยคุณอาจจะมีพลังงานดีๆเรื่องของการที่เริ่มมีเงินมีทองเข้ามาเริ่มมีความสุขเรื่องของการงานการเงินและไพ่7เหรียญครับผมทำนายเรื่องความรักไว้ว่าเหมือนคุณเริ่มมีทางเลือกมากขึ้นคุณอาจจะออกมาจากสิ่งที่มันเหนื่อยไม่ได้หมดรักหรอกเพราะบ้านนี้คือเหมือนกับสิ่งที่คุณลงทุนเอาไว้อะคุณอาจจะให้เขาด้วยหัวใจดูแลเขาทั้งชีวิตรักเขามากกว่ารักตัวเองหรือว่าคอยดูแล support เขาเรื่องเงินด้วยซ้ำนะครับหรือเรื่องต่างๆนานาเรื่องการใส่ใจด้วยซ้ำอะไม่อยากให้เขามาเหนื่อยไม่อยากให้เขามาลำบากไม่อยากให้เขามาร้องไห้หรือไม่อยากให้เขามาเสียใจอยู่กับเราก็เลยเหมือนกับยอมปล่อยใครสักคนหนึ่งไปจนกลายเป็นเหมือนกับ ไม่ได้หมดรักแต่หมดแรงแล้วนั่นเองฉันไพ่7เหรียญตอบแบบนี้เลยว่าคุณอาจจะเจอพลังงานดีเข้ามามีความสุขนะครับอยู่ที่ของเราได้แล้วเริ่มอยู่ได้แล้วเริ่มไปโฟกัสเรื่องการเงินเริ่มไปโฟกัสชีวิตที่ดีของเราดีกว่าหรือการที่เหมือนกับความรักของคุณอาจจะมีพลังงานดีเข้ามาเช่นการเปิดใจอีกครั้งหนึ่งการเริ่มต้นความรักที่เหมาะสมกับเราเพราะที่ผ่านมาคุณอาจจะเป็นไพ่9ดาบ เสียใจมากๆเลยนะเพราะเหมือนกับ9ดาบใบนี้เหมือนกับเราอาจจะเหมือนกับหนังสือเล่มเก่าที่เราเคยเขียนถึงกันเนี่ยเคยมีกันและกันอยู่เคยมีเรื่องราวต่างๆมากมายแต่วันนี้คุณอาจจะนอนร้องไห้เสียใจเพราะรักเขาหรือกำลังเจ็บปวดเสียใจการที่เหมือนกับเราคิดจะสร้างครอบครัวกับเขาคือความสุขของคุณคือแสงสว่างของคุณนั่นแหละแต่ตื่นมาแล้วเหมือนกับไม่เจอเขาอะส่วนไพ่9ดาบใบนี้หมายความว่าใครหลายคนรู้สึกเสียใจร้องไห้ผิดหวังเจ็บปวดนะครับแต่ทำอะไรไม่นอกจากเหมือนกับปล่อยมันเหมือนกับพยายามส่งข้อความไปหาเขาแล้วพยายามคิดถึงเขาพยายามรักเขาพยายามทำทุกวิถีทางแล้วอะแต่เห็นไหมครับว่าคุณเนี่ยนอนอยู่ตรงนี้นอนเสียใจนอนร้องไห้มานานแล้วนั่นเองก็เลยทำนายว่าถามว่าคุณยังรักเขาอยู่ไหมฮะผมทำนายแบบนี้ว่าคุณยังคงรักเขาอยู่แต่อาจจะเหมือนกับเสียใจและเจ็บปวดกับสิ่งที่ต้องสูญเสียไปกับสิ่งที่เราทำไปทุกวิถีทางกับเรื่องราวต่างๆที่เราผ่านมาด้วยกันมันเสียแรงที่รักมันเสียแรงที่ไว้ใจไม่คิดว่าเขาจะทิ้งเราไปไม่คิดว่าจะทำกันได้ลงคอนั่นเองฉันไพ่9ดาบหมายความว่าคุณอาจจะผิดหวังเสียใจกับความรักที่เราทำเต็มที่แล้วทำดีที่สุดแล้วอะแต่อาจจะไม่พอสำหรับเขาแต่เท่าไหร่มันก็ไม่พอนั่นเองก็เลยต้องเหมือนกับคนที่ยอมรับความเจ็บปวดยอมรับความเสียใจและผ่านมันไปได้ก็เลยทำนายว่าใครหลายคนคงรู้สึกแบบนี้ก็เลยต้องยอมปล่อยความรักไปก็เลยเหมือนกับปล่อยวางรักนี้ไปเพราะอาจจะเหมือนกับเป็นสิ่งสุดท้ายเลยนะที่จะมอบให้เขาไปฉะนั้นถ้าเกิดใครก็ตามนะครับที่ไพ่ของทั้งหมดทั้งมวลไพ่3ใบนี้ ใครนะครับที่ยังทำสิ่งดีให้คนรักได้อยู่หรือคิดจะทำอะไรเพื่อคนที่คุณรักเนี่ยไพ่ใบนี้ค่อนข้างจะบ่งบอกว่าทำซะเถอะทำเป็นสิ่งสุดท้ายเพื่อคนที่คุณรักเช่นส่งคลิปนี้ไปหาเขาหรือทำอะไรก็ได้ที่คุณคิดว่าทำจนถึงเหมือนกับคนที่แบบทำแล้วจนเหมือนกับหมดแรงเสียใจแล้วหมดหวังแล้วนั่นเองนะครับจนกว่าคุณจะหลุดพ้นกันไปจนกว่าคุณจะเหมือนกับไม่ได้หมดรักแต่หมดแรงไปแล้วหมดความรู้สึกหมดอารมณ์ไปแล้วนั่นเองนะครับแต่ไพ่ทั้งหมดทั้งมวลครับเมื่อไหร่ก็ตามนี่นะครับชาวราศีพิจิกหลายท่านเนี่ยมีไพ่ขึ้นมาว่า1ถ้วยนะครับหรือว่า Eight of Cups เข้ามา เห็นภาพของผู้หญิงคนนึงที่เขาเริ่มมีความสุขอยู่ในมือนะครับเริ่มเจอคู่ของคุณแล้วอะผมเลยทำนายแบบนี้กันว่าคนรักของคุณนะครับชาวราศีพิจิกท่านในช่วงของเดือนมิถุนายนเนี่ยคุณอาจจะเจอสิ่งที่มันเติมเต็มคุณได้คุณอาจจะเจอสิ่งที่มันเหมาะสมกับคุณมากกว่าสิ่งที่คุณไปใฝ่คว้าหรือสิ่งหวังเสียใจกับสิ่งที่ผ่านมานั่นเองก็เลยทำนายว่าใครก็ตามที่เลิกราคุณแล้วไปเกิน 5-7 เดือนเนี่ยคุณอาจจะผ่านความเสียใจเจ็บปวดมีความสุขในสิ่งที่เราเป็นนะครับอาจจะมีความรักการเริ่มต้นใหม่มีสิ่งดีเข้ามาในชีวิตเพราะคุณอาจจะเติมเต็มใครสักคนแต่มันเหมือนกับเติมเท่าไหร่มันก็ไม่เต็มเหมือนกับน้ำเต็มแก้วอะนะครับให้ไปเท่าไหร่ทุ่มไปเท่าไหร่เนี่ยกลับยิ่งล้นเท่านั้นกลับได้ความเจ็บปวดเสียใจกลับคืนมาเท่านั้นก็เลยเหมือนกับเราเฝ้ารอความรักของเขาอยู่เราเฝ้ารอเขาอยู่นะว่าเขาจะเห็นคุณค่าบ้างไหมเขาจะรู้สึกบ้างหรือเปล่าเขารู้ไหมว่าเราเขามากแค่ไหน นะครับฉะนั้นหมดทั้งมวลไพ่7เหรียญแล้วก็ไพ่1ถ้วยใบนี้ทำนายความรักของชาวราศีพิจิกเลยว่าคนที่เลิกราคุณไปเนี่ยเขาก็รู้แล้วครับว่าคุณรักเขามากแค่ไหนนับเม็ดทรายทั้งทะเลก็รู้น้ำตาแห่งความเสียใจเนี่ยมันคือน้ำตาที่ออกมาจากหัวใจจริงๆก็เห็นไหมว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยชาวราศีพิจิกท่านเนี่ย คนรักของคุณเนี่ยยังคิดถึงสิ่งที่มันผ่านมายังรู้นะครับว่าเขารักคุณแล้วก็เขารู้นะครับว่าคุณเป็นคู่กันเขารู้นะครับว่าคุณดีกับเขาแล้วก็รักเขามากแค่ไหนอ่ะแต่สิ่งหนึ่งอาจจะเป็นเรื่องการที่5เหรียญการนอกใจการมีคนอื่นหรือความรู้สึกที่ผิดหวังเสียใจการไม่เข้าใจกันเรื่องของภาวะการเติมเต็มเรื่องของอารมณ์คุณอาจจะบอกคนคนหนึ่งที่อยากจะทำทุกอย่างเพื่อเขาแต่มันอาจจะเป็นไพ่ขึ้นมาว่า Queen of Wands เนี่ยเขาอาจจะมองว่าคุณไม่ดีเขาอาจจะมองว่าคุณเป็นปัญหาแต่สิ่งอย่างที่คุณทำลงไปเนี่ยเหมือนกับไพ่ใบนี้บอกชาวราศีพิจิกหลายท่านเลยว่าคุณทำไปด้วยดอกไม้คุณทำไปด้วยหัวใจคุณทำไปด้วยความรักและคุณเชื่อมั่นในความรักมาตลอด ก็เลยทำนายชาวราศีพิจิกในช่วงนี้ว่ามีโอกาสเริ่มต้นชีวิตดีๆมีโอกาสไปโฟกัสเรื่องการงานการเงินและปังมีความสุขใครก็ตามถ้าเกิดรู้สึกผิดหวังเสียใจและตอนนี้ไปโฟกัสเรื่องการงานเนี่ยขอตอบแบบนี้นะว่าคุณอาจจะมีการงานที่ดีมีการเงินที่ดีและความรักของคุณคุณสามารถเลือกได้ด้วยว่าจะเจอความรักที่เหมาะสมกับเราเจอใครมากมายที่ต้องการความรักจากคุณนั่นแหละคุณสามารถเลือกเจอความรักสิ่งดีหลุดพ้นจากสิ่งที่มันเหน็ดเหนื่อยจากความรู้สึกที่ไม่ได้หมดรักแต่หมดแรงแล้วอะนะครับร้องไห้เสียใจกับความรักที่รักเขามากๆแต่สุดท้ายทำอะไรไม่ได้เลยอะนะครับ ก็เลยไปเจ็บไกลๆไปเสียใจไกลๆดีกว่าเจ็บปวดเสียใจร้องไห้อยู่กับบ้านที่ไม่ใช่บ้านของเรากับหัวใจที่เขาไม่ใช่หัวใจของเราอะกับการตามรักคืนสู่หัวใจแต่อยากให้รักคืนมาหาแต่สุดท้ายทำอะไรไม่ได้เลยทำไปแล้วก็ทำเหมือนกับทำไปก็ได้ความเจ็บปวดเสียใจกลับคืนมาอย่างนั้นเลยนะฉันชาวราศีพิจิกในช่วงนี้ผมตอบแบบนี้เลยว่าคนที่เลิกลาคุณไปเนี่ยพอคุณกลับมายืนหนึ่งกลับมามีความมั่นคงมั่นใจตัวเองแล้วเนี่ยไพ่ใบนี้ขึ้นมาครับ Nine of Pentacles ครับหรือไพ่9เหรียญเห็นภาพของหญิงคนหนึ่งพอเขาอยู่ได้แล้วหนังสืออ่านแล้วเนี่ยต้นไม้ที่คุณหว่านผลเอาไว้เนี่ยมันย้อนกลับคืนมาหาคุณก็เลยทำนายว่าชาวราศีพิจิกในช่วงนี้คุณอาจจะคบชาวราศีธาตุไฟธาตุลมหรือธาตุดินก็ได้นะซึ่งเป็นความรักที่อาจจะทะเลาะกันเรื่องอารมณ์หรือความไม่เข้าใจกันหรือการขัดแย้งกันไม่การที่เดินจากกันไปนะครับเรื่องการที่อาจจะไปเจอคนสิ่งใหม่ที่ดีกว่านะครับหรือเขาสามารถเจอคนที่ถูกใจเขามากกว่าเราก็ได้นะฉันไพ่เก้าเหรียญหมายความว่าพอคุณอยู่ได้แล้วเนี่ยต้นไม้ต้นนี้มันเติบโตทีหลังอ่ะต้นไม้ที่อยู่เบื้องหลังคุณเห็นไหมครับกลับย้อนกลับมาคืนมาเห็นคุณค่าคุณผมเลยทำนายว่าชาวราศีพิจิกหลายท่านเนี่ยคนรักที่เลิกลาคุณไปนะ จะกลับมาเป็นหนังสือเล่มเก่าจะกลับมาเป็นหนังสือเล่มเก่าที่อ่านกลางเรื่องอะที่เราเคยมีความสุขด้วยกันที่เราเคยมีสิ่งดีร่วมกันมาฉะนั้นเหล่านี้มันคือความรักของคุณสองคนที่เราเคยมีความสุขเราเคยยิ้มไปด้วยกันเราเคยหัวเราะเราเคยร้องไห้เราเคยมีความทุกข์เราเคยช่วยเหลือดูแลกันเราเคยแบ่งปันทุกสุขสารทุกข์สุขดิบด้วยกันและกันนะเราเคยร่วมเดินทางกันมาตั้งมากมายยกเว้นตอนที่เราเลิกกันยกเว้นตอนที่เราจะเดินจากกันไปนั่นเองฉะนั้นสิ่งเหล่านี้หมายความว่าเราคงเป็นหนังสือเล่มเก่าที่อ่านมันทุกตอนน่ะยกเว้นตอนจบของมันยังจดจำภาพความทรงจำจุดความสุขของกันและกันได้อะมันเหมือนกับหนังสือตอนกลางเรื่องที่เหมือนกับตอนกลางเรื่องที่มีความสุขมีสิ่งดีจดจำมันได้ว่าเราผ่านอะไรกันมาเรามีสิ่งร่วมกันมาเยอะนะครับเราทำเรื่องราวต่างๆเช่นการไปท่องเที่ยว การกินข้าวการสนับสนุนกันการคอยดูแลห่วงใยซึ่งกันและกันความรู้สึกดีที่มีให้กันการช่วยเหลือกันเรื่องงานเรื่องเงินมันผ่านอะไรกันมาเยอะครับมันเลยทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณสูญเสียไปเนี่ยมันย้อนกลับมาหาคุณตอนที่คุณเนี่ยเจอหนังสือเล่มใหม่เริ่มปิดหนังสือแล้วไม่ได้กลับไปอ่านหนังสือเล่มเก่าแล้วเพราะกลัวว่าตอนจบเนี่ยอ่านกี่ครั้งก็จบเหมือนเดิมที่ย้ำต้องเจ็บอยู่เหมือนเดิมนั่นแหละเช่นใครหลายคนถ้าเกิดคุณรู้สึกว่าตัดใจหรือว่าตัดสินใจว่าจะพอแล้วเนี่ยทำนายว่าไพ่9เหรียญหมายความว่าคุณอาจจะมีเสน่ห์มากขึ้นมีดวงที่เหมือนกับหน้าทองนะครับมีการเงินที่ดีมีความสุขโสดแล้วมีเสน่ห์โสดสวยและรวยมากหรือว่าโสดแล้วหล่อมีคนเข้ามาจีบเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นเพศที่3หรือว่าผู้ชายผู้หญิงก็ตามนะ ดวงช่วงนี้จะมีการเริ่มต้นความรักใหม่หรือเจอสิ่งดีเข้ามาสู่ชีวิตสิ่งที่คุณทำลงมาทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันสะท้อนให้ถึงเห็นการที่คุณจะได้รับพลังงานดีๆเข้ามา คุณจะเจอความรักความสุขที่มันเหมาะสมกับคุณเข้ามานั่นเองก็เลยทำนายว่าคุณอาจจะเจอความรักครั้งใหม่การมีความสุขการเริ่มต้นใหม่จากนี้เป็นต้นไปก็คือหมายความว่าผ่านเดือนนี้ผ่านเดือน7ผ่านเดือนเกิดคุณไปหรือปีนี้ปีสุดท้ายแล้วคุณก็จะหลุดพ้นจากความรักไปเจอสิ่งที่เริ่มต้นชีวิตใหม่การเริ่มต้นความรักใหม่ซึ่งมีเสน่ห์ซึ่งเป็นสิ่งที่คุณรอคอยมันส่งผลต่อคุณแล้วนะก็เลยทำนายว่าตั้งแต่มิถุนายนจนถึงพฤศจิกายนวันเดือนปีเกิดของชาวราศีพิจิกเนี่ย มีโอกาสพบเจอความรักมีโอกาสเจอรักครั้งใหม่มีโอกาสได้รับสิ่งดีๆเข้ามาหรือใครก็ตามอาจจะอยู่ในความรักที่ดีแล้วอาจถึงขั้นสร้างครอบครัวพัฒนาความสัมพันธ์ระยะยาวแต่สิ่งเก่าที่เลิกลากันไปเนี่ยกลับมาเป็นหนังสือเล่มเก่ากลับมาคิดหนังสือเล่มถึงการเรื่องราวเก่าๆที่เราเคยมีให้แก่กันคนที่เลิกลาคุณไปนั่นแหละฉันไพ่ใบนี้ขึ้นมาคือ King of Pentacles นะครับหรือพระราชาถือเหรียญเข้ามามันอาจจะเป็นช่วงของวันเกิดวันสำคัญวันครบรอบที่คุณเคยมีให้แก่กันและกันนั่นแหละก็เลยทำให้ว่าสิ่งเหล่านี้ เขายังจดจำสิ่งดีๆของคุณได้อยู่ก็เลยทำให้คนรักที่เลิกลาไปสุดท้ายจะกลับมามั่นคงจะกลับมาเลิกคุณจะกลับมารักคุณเห็นคุณค่าคุณเพราะสิ่งดีๆความรักความมั่นคงเรื่องราวต่างๆที่ผ่านกันมามันสำคัญกว่านั้นและ King of Pentacles ใบนี้หมายความว่าเขาอาจจะยังต้องการความรักจากคุณอยู่นะเขาอาจจะเหมือนกับคนคนหนึ่งที่อาจจะเคยรักคุณเคยดีคุณมาก่อนแต่วันนี้เขาจะเคยผิดพลาดเพราะความไม่เข้าใจกันเพราะการมีคนอื่นแต่สุดท้ายเขาจะกลับมาเพราะความรักสิ่งดีๆความเชื่อมั่นแต่คุณนั่นแหละอาจจะเหมือนกับคนคนหนึ่งที่ ไม่ได้หมดรักนะยังคงรักเขาอยู่แต่เสียใจร้องไห้หนักมากผิดหวัง จนหมดแรงแล้วจนอยู่ได้แล้วจนเจ็บและชินไปเองนั่นเองนะครับถามว่ายังรักอยู่ไหมไพ่ Queen of Cup เข้ามาคุณอาจจะเป็นคนที่รักใครก็ทุ่มเทหมดทั้งหัวใจให้เขาทั้งหัวใจให้ทั้งความรู้สึกให้เขาทั้งน้ำตาให้เขาทั้งความเสียใจเป็นทุกอย่างให้เธอแล้วอะและให้เขาทั้งชีวิตก็ได้นะฉัน Queen of Cup ใบนี้หรือราชินีถือถ้วยใบนี้ขอโทษนะครับ Queen of Cup นะครับหรือราชินีถือถ้วยใบนี้บอกชาวราศีพิจิกเลยท่านเลยว่าเหมือนกับคุณน่ะ เขาสัมผัสได้ถึงความเจ็บปวดเสียใจของคุณแล้วเขารู้คุณรักเขามากแค่ไหนถามว่ายังรักอยู่ไหมยังรักอยู่แล้วแต่มันเหมือนกับคนคนหนึ่งที่ไม่ได้หมดรักแต่หมดแรงแล้วหมดแล้วที่มีน้ำตาหมดแล้วที่รักเธอนั่นเอง ซึ่งใครก็ตามนะครับถ้าเกิดยังรู้สึกกับคนรักที่เลิกลากันไปหรือยังรอคอยเขาอยู่เนี่ยอาจจะส่งคลิปนี้เพื่อไปเข้าใจกันเพื่อให้เขาได้ยินเสียงหัวใจของคุณเพื่อให้เขารู้สึกถึงคุณว่าการเดินจากไปของเขาเนี่ยคุณเจ็บปวดเสียใจแค่ไหนคุณยังรอเขาอยู่คุณยังรักเขาอยู่นั่นเองแต่ถ้าเกิดเราหายเจ็บปวดเราหายเสียใจแล้วเนี่ยน้ำตาที่ร่วงหล่นไปเนี่ยเราขอความรู้สึกของเราคืนมาเราขอความรักของเราคืนมาเราขอทุกอย่างของเราคืนมาเพื่อเป็น The Star ครับนี่คือการฟื้นฟูนี่คือการเริ่มต้นชีวิตใหม่นี่คือการที่เหมือนกลับมาเห็นคุณค่าตัวเองอะไรที่มันทำให้เราร้องไห้หรือเสียใจไปแล้วเนี่ยเราจะไม่กลับไปเสียใจหรือดอมให้ตัวเองลดค่าของตัวเองลงอีกเชิญ The Star ทำนายว่าชาวราศีพิจิกในช่วงนี้คุณอาจจะเป็นดวงดาวเด่นมีความสุขช่วงรักษาช่วงฟื้นฟูความสัมพันธ์ที่คุณอาจจะไปเจอความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นเห็นคุณค่าตัวเองมากขึ้นกับสิ่งที่ตกต่ำกับสิ่งที่ตัวเองไม่มีความหมายอะไรไม่มีความค่าอะไรทำดีแทบตายสุดท้ายไม่มีที่อยู่ต้องมานั่งหาที่อยู่ใหม่ต้องมานั่งเดินออกมาต้องมานั่งเสียใจ เห็นไหมครับมันกับไพ่5เหรียญและก็ไพ่9ดาบ2ใบนี้นั่นเอง ฉันเลยทำนายแบบนี้แล้วกันว่านี่คือไพ่ของ The Star เข้ามาครับถ้าคนรักเขารักคุณจริงเห็นคุณค่าคุณจริงเนี่ย เขาจะให้โอกาสเขาจะให้อภัยเขาจะกลับมาคืนสู่หัวใจเขาจะเอาความรักคืนมาหากันนั่นเองแต่ถ้าเกิดไม่ใช่เนี่ยมันก็เหมือนกับเราอาจจะเหมือนกับผ่านจุดที่มันตกต่ำผ่านจุดที่ไม่มีค่าอะไรไปเจ็บไกลๆไปเสียใจไกลๆมันมีคุณค่ากว่าเจ็บปวดเสียใจอยู่ตรงที่เดิมๆนั่นเองนะครับ แต่ไพ่ใบนี้ค่อนข้างจะสำคัญครับขึ้นมาว่าพระราชาถือถ้วยหรือว่า King of Cup นะครับทำนายว่าคนรักของชาวราศีพิจิกไม่ว่าจะเลิกรากันไปนานแค่ไหนก็ตามเขายังไม่ลืมคุณหรอกเพราะจะเห็นกล้องส่องทางไกลแล้วก็ถ้วยอยู่ที่อยู่ในมือเห็นไหมครับความรักที่คุณมอบให้เขายังจดจำความรักเขารู้ว่าคุณรักเขาแล้วเขาก็ยังรู้สึกความรักของคุณด้วยนะเขายังคงรักคุณอยู่ไหมมีการแอบมองแอบส่องมีการคิดถึงเขายังคงรักและรู้สึกถึงคุณอยู่แต่อาจจะมีการนิ่งเฉยระหว่างกันและกันหรืออาจจะมีการที่เขาไม่สนใจคุณทำเป็นไม่นิ่งเฉยทำเป็นไม่สนใจทำเป็นไปเลือกคนอื่นหรือสนใจสิ่งอื่นมากกว่าหรือเดินจากคุณไปแต่เขายังคิดถึงคุณและเขามีวันที่จะลืมลบเลือนคุณได้เลยนั่นเองฉัน King of Cup ขอทำนายแบบนี้ว่าคนที่เลิกลาไปจะกลับเป็นคนดีจะกลับมารักคุณจะกลับมาเลือกคุณตอนที่คุณอยู่ได้แล้วตอนที่คุณไม่ได้หมดรักแต่หมดแรงแล้วแต่หมดแรงที่รักเธอนั่นเองนะครับฉันทำนายแบบนี้กันว่าคุณอาจจะพบเจอความรักที่เป็นผู้ใหญ่ใจดีคนรักที่เติบโตไปด้วยกันที่จะสร้างครอบครัวมีถึงขั้นแบบใครที่รักกันดีอยู่แล้วเนี่ยมีโอกาสมีลูกสร้างครอบครัวพัฒนาความสัมพันธ์มากขึ้นนะครับส่วนใครโสดอยู่เนี่ยดวงช่วงนี้จะพบเจอความรักที่ King of Cup The Star เข้ามา ถึงขั้นวางแผนสร้างครอบครัวถึงขั้นคู่ชีวิต ถึงขั้นเจอสิ่งดีเข้ามา อย่างน้อยมันก็ไม่เจ็บปวดเสียใจกับความรักที่มันหนักที่สุดไปแล้ว หรือผ่านความเจ็บปวดเสียใจหนักที่สุดไปแล้ว กับความที่ว่าไม่ได้หมดรักแต่หมดแรงนั่นเอง ฉันไพ่ใบนี้ค่อนข้างจะขึ้นมาว่า Oracle นะครับ แนะนำชาวราศีพิจิกหลายท่านว่า The Children of Ear หรือว่า Voice หมายความว่าเสียงของคุณเนี่ยอาจจะไม่มากพอเสียงอาจจะไม่ดังพอถึงหัวใจเขาอะฉันจะทำอะไรที่มันมากกว่าคำพูดนะครับ อาจจะเน้นการกระทำหรืออาจจะบอกให้เขารู้ว่าเสียงหัวใจของเราเนี่ยมันบอกว่ารักเขาแค่ไหนอะนะครับอยากให้เขาได้ยินเสียงหัวใจของเรานั่นเองฉันไพ่ใบนี้หมายความว่าเสียงของคุณเนี่ยมันยังมีคุณค่าอยู่นะ ถ้าเกิดเราสามารถพูดหรือทำอะไรได้เนี่ยพูดและทำเถอะนะครับที่คิดว่าเป็นครั้งสุดท้ายที่เราส่งไปหาเขาไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามนะ สิ่งเหล่านี้มันคือการที่เหมือนกับเสียงที่ได้ยินมันจะเป็นคู่ของคุณก็ได้ ถ้าเกิดเขารับฟังเสียงหัวใจคุณ แต่ถ้าเกิดคนคนนี้เขาไม่ใช่เนี่ย เดี๋ยวก็จะมีสิ่งอย่างหนึ่งที่มาจากสวรรค์น่ะมาบอกว่าคุณเนี่ยเสียงจากทูตสวรรค์ที่มาบอกว่านี่คือคู่กันนี่คือรักแท้ ที่จะเข้ามาเป็นความรักที่ดีสำหรับคุณแล้วก็เหมาะสม ซึ่งเป็นความรักที่อบอุ่นหัวใจไม่ต้องเจ็บเหมือนกับที่ผ่านๆมาแล้วนั่นเองครับ ก็ขอบคุณชาวราศีพิจิกทุกท่านที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับ ฝากกดติดตามฝากกด subscribe ด้วยนะครับผม แต่ถ้าเกิดใครต้องการดูดวงส่วนตัวกับผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับ รายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วเช่นกันสำหรับวันนี้สวัสดีครับ